อั้ม พัชราภา นางเอกซุปตาร์สู่เจ้าของตลาดเปิดภาพฮือฮาสวยแบบบิ๊กบอสตัวจริง อั้ม พัชราภาขึ้นแท่นบอสตัวแม่เจ้าของตลาดอมอเปิดลุคล่าสุดสวยสดใสมาก นอกจากจะครองบัลลังก์นางเอกซุปตาร์อันดับหนึ่งของเมืองไทยมาอย่างยาวนานล่าสุดอั้ม พัชราภาชัยเชื้อยังขยับบทบาทจากหน้ากล้องมาสู่การเป็นนักธุรกิจเต็มตัวกับก้าวล่าสุดที่ไม่ธรรมดาในบทบาทบิ๊กบอสแห่งตลาดอาหารใจกลางศูนย์การค้า หลังจากประสบความสำเร็จกับธุรกิจสกินแคร์ที่เจ้าตัวตั้งใจและลงมือทำเองทุกขั้นตอนล่าสุดอั้ม พัชราภาได้เปิดตัวตลาดอาหารภายใต้ชื่อมจัดขึ้นในศูนย์การค้าซึ่งเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่สะท้อนถึงความตั้งใจจริงในการขยายอาณาจักรธุรกิจของเธอ นอกจากไอเดียที่น่าสนใจแล้วลุคล่าสุดของอั้ม พัชราภายังเป็นที่พูดถึงไม่น้อยกับลุคบอสสาวสุดมั่นในเสื้อเบลเซอร์เสื้อดำสวมทับเสื้อเชิ้ตสีขาวหน้าสดใสสวยแปะทุกมุมแบบมาเรียบๆแต่สวยมากเรียกได้ว่าเป็นลุคที่ทั้งเฉียบทั้งมีพลังความเป็นผู้นำเต็มขั้น อโมมตลาดสายกินใจกลางห้าง สำหรับตลาดอมถือเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่อั้มทุ่มเทและใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่คัดเลือกร้านค้าการออกแบบพื้นที่รวมไปถึงการวางคอนเซปต์ให้เป็นพื้นที่ที่เหมาะกับคนทุกวัยใครที่เป็นสายกินหรือแฟนคลับของเธอไปเดินเลือกซื้อของกินอร่อยกันได้เลย การขยับเข้าสู่บทบาทนักธุรกิจเต็มตัวของอั้มในครั้งนี้เป็นอีกก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าความสามารถของเธอไม่ได้หยุดอยู่แค่ในวงการบันเทิงแต่ยังสามารถต่อยอดสู่ความสำเร็จในแวดวงธุรกิจได้อย่างน่าชื่นชม